ที่ วี ไอ พี เว้ย จ่ายตังค์เท่ากันได้นั่งที่พิเศษเว้ย
อ่ะนะคะก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอแนะนำอย่างเป็นทางการนะคะ ชื่อว่านางสาวอัชราสมพร้อมหรือเรียกว่าอ่าน้องเมย์นะคะ จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะอยู่ที่นี่นะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์อยู่ด้านหน้านะคะที่ทุกท่านเห็นจะต้องลงทะเบียนนะคะ แต่วันนี้นะวันนี้หนูจะพานำชมฐานการเรียนรู้ด้านนอกนะคะ สำหรับจริงๆแล้วนะคะ พื้นที่ที่นี่นะคะ ถ้ารอบๆที่เรากำลังจะไปมีประมาณสามร้อยกว่าไร่นะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ ซึ่งอาคารที่อยู่ตรงนี้มีทั้งหมดเก้าหลังด้วยกันนะคะ แต่ว่าเราปิดปรับปรุงนะคะ เนื่องจากว่าเราเปลี่ยนใหม่มาเป็นองค์การมหาชน เพิ่งเราเข้ามาทำงานที่นี่จริงๆได้แค่สองปีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เราเข้ามานะคะ ก็ต้องมีการปรับปรุงเยอะส่วนใหญ่ทั้งหมดในพิพิธภัณฑ์ของเรานะคะ และทีนี้เนี่ย เราก็ต้องการให้ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต ไม่ต้องการที่มีพิพิธภัณฑ์ที่เป็นแต่ตัวหนังสือที่เด็กๆเข้ามาหรือว่าบุคคลเข้ามาทั่วๆไปแล้วน่าเบื่อเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเราอยากให้ทุกคนเข้ามาที่นี่แล้วมีความสุขกับเรานะคะ เราก็เลยได้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะที่มีชีวิตขึ้นมา โดยที่อาคารหลังใหญ่ของเราอาคารหลังที่ห้านะคะที่เป็นในส่วนของเผยแพร่นะคะพระอัจฉริยภาพรวมถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดนะคะ อยู่ข้างในทั้งหมดสิบโซนด้วยกันพร้อมกับวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะคะ เราจะเปิดชั้นสองนะคะ จะเปิดครบทุกชั้นนะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เป็นงานมหกรรมของทางเรานะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาร่วมได้นะคะ พร้อมกับภาพยนตร์สามมิติภาคสองนะคะ ที่ทุกท่านจะได้ชมด้วยนะคะ อ่าส่วนใหญ่ที่นี่นะคะ ที่เราจะพาไปที่แรกเนี่ยที่ทุกท่านเห็นบ้านเล็กๆ ตรงนี้เป็นบ้านที่เรานะเปิดในส่วนของบ้านเรียน เราเรียกกันว่าบ้านการเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการสปานะไม่ว่าจะเป็นสปาสำหรับผิวหน้าหรือสปาเท้าน้ำมันนวดหรือแม้แต่การอบรมนะคะ ทุกท่านก็สามารถนะคะเข้ามาได้นะคะทางด้านนู้นอ่าด้านนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับบ้านทุ่งรังสิตนะคะ เป็นบ้านทุ่งเหมือนมนต์รักลูกทุ่งเลยนะอยู่แบบพอเพียงวิถีพอเพียงมากๆนะคะแล้วเราก็จะมีเรือขุดนะคะชลประทานตั้งไว้ที่นี่นะคะ แล้วคือด้านในของเราเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ มันจะเป็นการเลี้ยงหมูหลุมนะหรือไก่นะคะแล้วที่นี่จะเน้นในการ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์คือใช้แผ่นโซลาร์เซลล์นั่นเองนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นพลังงานนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าท่านไหนไม่มีเวลาออกกำลังกายมาที่นี่จักรยานเรามีปั่นไปรดน้ำต้นไม้ไปนะคะ ก็จะได้บรรยากาศนะอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสองไร่นะคะ เนื่องจาก ก็จะเป็นในส่วนของการทำบ้านดินนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็คือยังทำบ้านไม่เสร็จเราจะมีการอบรมเข้ามาอยู่นะคะ ก็สามารถท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาอบรมได้นะคะ เป็นบ้านที่เย็นมาก มีบ้านดินแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านดินแล้วก็บ้านฟางนะคะ อันนี้คือหลังที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ อ่าด้านนี้นั่นเองนะคะจะเป็นบ้านดีมากเป็นบ้านที่เย็นนะคะแล้วก็ใช้ต้นทุนเนี่ยต่ำนะคะไม่ได้สูงเท่าไหร่นะคะและอีกอย่างก็เย็นสบายน่าอยู่นะคะแต่ว่าด้านนี้จะเป็นในเรื่องของสองไร่เกษตรพอเพียงเนื่องจากว่ามีบุคคลเนี่ยบุคคลหนึ่งนะคะอยู่มีพื้นที่เนี่ยกว่าห้าสิบไร่แต่เป็นหนี้มากเลยเป็นหนี้เยอะจะทำยังไงดีจะใช้วิถีชีวิตตรงนี้เราก็เลยแนะนำให้นะคะในเรื่องของหนึ่งไร่พอเพียงไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านนะคะในไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยง การปลูกผักนะคะก็จะเป็นในส่วนของผักที่เราทานผักที่เรากินทุกวันนะคะไม่ว่าจะเป็นผักกาดผักบุ้งผักกวางตุ้งนะคะโหระพากะเพรานะคะที่เราทานนะคะตรงด้านนี้นะคะรวมถึงในเรื่องของอ่าการปลูกข้าวในวงบ่อปูนซีเมนต์แล้วก็ปลูกข้าวบนหลังคานะคะที่อยู่ในเกษตรคนเมืองแล้วก็เราก็จะมีโรงเพาะเห็ดนะคะสวนสมุนไพรนะคะตรงบริเวณตรงรอบๆบ้านเนี่ยเราก็สามารถเลี้ยงปลาปลาที่เราทานนั่นแหละค่ะหรือว่าปลาที่เราสามารถนำไปขายได้นะไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาตะเพียนนะคะปลาทับทิมอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถเลี้ยงได้นะคะแล้วก็สามารถนำไปขายได้นะคะตรงนี้ก็สามารถสร้างรายได้ให้เข้ากับครอบครัวนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะคะส่วนด้านนี้นี่จะเป็นในส่วนของเรือนไทยสี่ภาคนะคะที่เอ่อจริงๆแล้วเรือนไทยของเราเนี่ยเพิ่งปรับปรุงเสร็จนะคะสี่ภาคก็จะมีภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ในสมัยก่อนนะแล้วก็มีครบทุกภาคเลยนะคะตรงนี้ก็ได้ปรับปรุงเสร็จส่วนด้านหน้าที่ทุกที่เราจะไปนะเป็นในเรื่องของเกษตรคนเมืองเนื่องจากว่าในคนเมืองอย่างพวกเราเนี่ยนะคะมีพื้นที่เนี่ยค่อนข้างจำกัดทำให้ทำอะไรไม่ค่อยได้จะให้ปลูกผักหรือว่าทำเหมือนที่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่ค่อยได้แต่ว่าเราก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์โดยการปลูกข้าวหรือว่าปลูกผักบนหลังคาแต่การที่เราจะปลูกผักบนหลังคานั้นนะคะเราก็จะต้องสร้างน้ำหนักของมันเนี่ยให้อยู่ประมาณสองร้อยกิโลกรัมนะคะก็คือต้องรับเนี่ยในส่วนของหลังคาอ่าน้ำหนักในตัวคนได้น้ำหนักน้ำแล้วก็น้ำหนักดินนะคะอ่าเราก็จะเห็นนะว่าปลูกข้าวบนหลังคานะแล้วก็จะมีปลูกข้าวในวงบ่อปูนซีเมนต์นะปลูกข้าวในวงบ่อปูนซีเมนต์เนี่ยค่ะในหนึ่งคนเนี่ยจะอยู่ได้สามสิบวงบ่อนะคะอยู่ได้สามอยู่ได้ประมาณสามเดือนนะคะ
ไร่พอเพียง
ตรงนี้หรือแม้แต่จะปลูกข้าวในอ่าในอ่าปูนซีเมนต์ก็ได้นะคะแต่ว่าที่เราปลูกข้าวแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้ปลูกอย่างเดียวก็อาจจะเลี้ยงปลาหรือว่าเลี้ยงกบที่กินวัชพืชตรงนี้ไปโดยที่เราไม่ต้องเสียยาฆ่าแมลงนะคะซื้อสารเคมีที่มาพ่นก็ได้รักษาสุขภาพของเราส่วนด้านบนนะคะเป็นการปลูกผักสวนครัวนะคะบนดาดฟ้านะคะอ่าตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นคนในเมืองอย่างพวกเราก็จะใช้ในเรื่องของการเก็บของหรือตากผ้าแต่ที่นี่เราใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะโดยงานนี้เราปลูกผักอ่าสวนครัวนะคะบนหลังคาเอ่อบนดาดฟ้าของเรานั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าเราก็ลดค่าใช้จ่ายนะสร้างรายได้ตรงนี้นะอ่าแบบกับเพิ่มรายรับเนี่ยให้กับครอบครัวด้วยนะคะหรือว่าเราก็อาจจะแบ่งเพื่อนบ้านแบ่งรายทานก็ได้นะคะแล้วก็เราก็จะมีแปลงนาตรงนี้นะคะให้ได้ทำ แล้วก็ที่เราเห็นหมุนๆอยู่นี้นะคะเป็นถังหมักชีวภาพที่เราทำเองนะคะขึ้นมาคือน้ำหมักนะคะทุกอย่างตรงนี้เนี่ยเราทำขึ้นมาเองหมดเลยนะคะ การเลี้ยงไส้เดือนดินก็เหมือนกันนะคะ คือเลี้ยงไส้เดือนแล้วตรงนี้เราก็ไว้ในส่วนของที่เราเนี่ยใช้น้ำหมักนะคะ
แปลงนี้เจ๋งดีอ่ะ
มารดน้ำรดปุ๋ยนะคะ ส่วนที่เราเห็นที่เขาตากในส่วนของกาบมะพร้าวตรงนี้นะใช่นะคะ เตรียมดินลงไป ก็คือบริเวณที่เราเป็นแปลงเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องมีแต่ดินอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มีฐานของมันนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกาบมะพร้าวหรือว่าไม้นะคะ กระดานหรือว่า เป็นดินนะเพื่อที่จะรองรับน้ำได้นะตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านฝั่งตรงข้ามของเรานะจะเป็นในส่วนของเรือนพักนะคะ คือห้องพักตรงนี้เราไว้ให้สำหรับคนที่เข้ามาอบรมนะคะ ที่เข้ามาสนใจ แต่เราไม่ได้เปิดให้คนจรหรือว่าคนทั่วไปเข้ามาพักนะคะ แล้วก็ในส่วนของเราก็จัดกิจกรรมเป็นโครงการค่ายการเรียนรู้นะคะ ตรงนี้ให้น้องๆเนี่ยแต่ละโรงเรียนเข้ามาเรียนรู้กันที่นี่เราเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เพราะฉะนั้นเข้ามาที่นี่แล้วเราก็จะอยู่แบบพอเพียงนะคะ ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบฟุ่มเฟือยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เรามีการเข้าหลักสูตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของอ่าการที่ประชาชนสนใจนะคะ กิจกรรมครอบครัวหรือว่าเป็นนักเรียนนะนักศึกษาที่มาแต่ละโรงเรียนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการทำนาที่ตรงนี้นี่ที่เราให้น้องๆเข้ามาเนี่ยเพื่อให้ปลูกฝังว่าวิถีชีวิตของเกษตรเนี่ยหรือว่าชาวนาเนี่ยกว่าที่เขาจะได้ข้าวแต่ละเม็ดเนี่ยรู้จักคุณค่าของข้าวมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เราก็เลยเขามาปลูกไม่ว่าจะเป็นการทำนาเนี่ยจะเป็นนาดำหรือว่านาโยนนะคะ คือนาดำเนี่ยเราก็จะทำเหมือนคนสมัยก่อน แต่ถ้านาโยนเนี่ยถ้าคนเก่งๆก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวหนึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วหนึ่งแปลงครับก็คุ้มนะคะ ก็คือสังเกตได้ว่าถ้าเราโยนข้าวลงไปเนี่ยข้าวมันจะนอนไม่ตั้ง แต่พอเวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะข้าวเหล่านั้นที่เราโยนไปเขาจะตั้งขึ้นมาเองนะคะ ตรงนี้เราก็จะใช้ทั้งหมดนะคะก็จะเป็นนาดำและนาโยนตอนนี้ชาวนาส่วนใหญ่เขาก็จะทำแต่นาโยนไม่ค่อยทำนาดำกันแล้วนะคะเหมือนกับว่าอ่าไม่ต้องเสียเวลานะสามารถทำอย่างอื่นได้อีกนะคะ เราก็จะมีหลายๆหลักสูตรไม่ว่าจะเป็นการเพาะเห็ดนะคะ การทำปุ๋ยหมักชีวภาพนะที่น้องๆอ่าแต่ละคนเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้กันนะคะ แม้แต่เพาะเห็ดอ่าปลูกเพาะเห็ดในตะกร้า แม้ตะกร้าเสื้อผ้าของเรานะใบละยี่สิบบาทเราซื้อเชื้อเชื้อเห็ดหรือว่ายีสต์ของเห็ดนะคะ แล้วก็จะมีพวกผักตบชวาที่เรามาทำเป็นชั้นๆนะคะตรงนี้ถ้าคนทำเก่งๆนะคะ
อืม นั่นมันมะละกอ
เราก็ได้นะคะ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ตรงนี้
มะละกออยู่ใน
บางทีก็อาจจะได้หนึ่งกิโลกว่าๆนะคะ ถ้าเราทำเป็นนะ เราก็จะมีวิธีการบ่มนะวิธีวิธีการเพาะเห็ดของมันอยู่นะคะ เราก็จะมีสองด้านนี้นะคะ ก็น้องๆหลายคนจากเล็กที่เข้ามาเนี่ย บางคนไม่เคยเหยียบดินเลย ไม่เคยเหยียบโคลนเลยมาถึงนี่ก็ตอนแรกก็ไม่กล้าลงพอลงไปแล้วทีนี้ก็ไม่อยากขึ้นมานะคะ จนต้องเรียกต้องต้อนให้ขึ้นนะคะน้องเขาก็จะอ่าเหมือนกับ สนุกนะคะได้เล่นนะคะ แล้วที่นี่นะคะเราก็ใช้ในส่วนของเอ่อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์เนี่ยจะเป็นหมูหรือว่าไก่หรือว่าเอ่อควายนะคะ ที่นี่เราเลี้ยงน้องควายนะคะ ก็ไว้ในส่วนของการที่ทำปุ๋ยนะคะ ก็คือเราทำเองทุกอย่างนะคะที่นี่นะคะ แล้วก็บ้านหลังเล็กๆตรงนั้นเป็นบ้านรักธรรมชาตินะคะถังข้างบนที่เห็นเนี่ยจะเป็นถังที่เก็บน้ำอุ่น ก็คือเดี๋ยวที่นี่นี่เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็คือแผ่นโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็จะมีแผ่นเล็กๆนะคะ ที่เป็นแผ่นเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้นะคะ ไว้เพื่อเราเนี่ยจะได้เก็บพลังงานตรงนี้เผื่อเวลาที่เราอยากอยากอาบน้ำอุ่นเนี่ยแล้วก็สามารถปิดสวิตช์เปิดสวิตช์ตัวที่ปรับน้ำอุ่นได้โดยที่ไม่ต้องต่อสายดินนะคะ ที่เราเห็นแผ่นที่อยู่ข้างบนนั่นแหละค่ะที่ข้างบนนะคะไฟนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์นะคะ ที่นี่นะคะที่เราเห็นแปลงนาตรงนี้นะคะที่เราใช้ทำกิจกรรมนะที่เห็นต้นข้าวขึ้นอย่างนี้นะคะ เป็นฝีมือของน้องๆนะที่เข้ามาทำนะมาปลูกข้าวนะแม้แต่เด็กอนุบาลนะอนุบาลเนี่ยเขาเข้ามาก็มาปลูกได้นะมาดำนาได้นะคะ ก็ได้เล่นก็สนุกของเขาไปนั่นแหละค่ะ ก็จะสอนวิธีของเขาไปนะ คือบางคนเนี่ยเขาเข้ามา บางคนก็เคยทำนา แต่ก็ไม่เคยทำนาโยน เคยทำแต่นาดำแต่พอเขาทำเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าสนุก เขาก็จะรู้จักคุณค่าของข้าวมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการอบรมนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นห้องอบรมนะคะ การทำแชมพูนะคะ ท่านไหนสนใจก็มาได้นะคะ รอบบ่ายยังมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำสปานะคะ สปาผิวหน้าหรือสปาเท้านะคะอ่าทุกท่านเคยใช้สครับถั่วถั่วถั่วเขียวไหมคะ ที่ด้านในเรามีจำหน่ายเอาเป็นสครับที่สมุนไพรนะ ซึ่งอ่าใช้ดีนะคะ คือลดความมันลดอะไรได้เยอะนะคะ ตรงนี้ ด้านนี้ก็เป็นสวนสมุนไพรนะคะ ที่จะมีในส่วนของพวกฟ้าทะลายโจรต้นอ่าต่างๆนะว่านหางจระเข้ที่เป็นสมุนไพรต่างๆนะคะ อ่าจริงๆแล้วนะคะที่ทุกท่านเห็นนะทัศนียภาพตรงนี้กว่าจะเป็นวันนี้ได้เนี่ยเราใช้เวลาปรับปรุงนานนะคะนะคะ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งหน่วยงานหนึ่งเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะคะ เป็นหน่วยงานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคือทำให้โลกสีเขียวนะคะ ต่อไปที่เราจะไปนะคะ เป็นในส่วนของหน่วยงานอ่ะเป็นในของเรือนเพาะชำนะคะ โรงเพาะชำเป็นปลูกผักคุณภาพในโรงเรือนนะคะเราจะเข้า อ่าวันที่ห้าวันที่หกมกรานะคะจะเป็นงานตลาดนัดของเรา ซึ่งเราจัดงานตลาดนัดของเราทุกเดือนนะคะ กิจกรรมวันเด็กที่นี่เราก็จัดนะคะ ถ้าทุกท่านสนใจก็สามารถเข้าร่วมเล่นได้นะคะ เข้ามาทำกิจกรรมของเราได้นะคะ แล้วก็อ่าจริงๆแล้วตรงนี้เราจะทำเป็นสวนบัวนะคะ แต่ว่าหลังจากที่บอกไปว่าได้มีการเกิดประสบภัยน้ำท่วมนะคะ เราก็ต้องมีการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไปอีกนะคะ แล้วก็กิจกรรมเด่นๆของเราอย่างหนึ่งเป็นการชักลอกแพเนื่องจากว่าเวลาเด็กเนี่ยเข้ามาเยอะๆประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนเนี่ย เด็กโรงเรียนหนึ่งเนี่ย คือรถนำชมเนี่ยหรือว่ารถลาของเราเนี่ยมีประมาณสิบคันบางทีไม่พอใช้ในฐานการรู้หลายฐานนะคะ ก็เลยใช้วิธีชักลอกแพเอานะคะ ให้น้องๆเข้ามาเล่นแพนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าบางครั้งเจ้าหน้าที่ของเราก็จะใช้วิธีการพายเรือนะคะ ข้ามน้ำไปนะคะ ตรงนี้ ค่ะข้ามน้ำนะ
ลากเชือกลงเอามือสาว
มีมุ้ง
อัน
เชือก
ด้วย
นี้จะเป็นในเรื่องของผูกคุณภาพผักโรงเรือนนะคะก็จะเป็นในส่วนของ ปลูกผักกลางมุ้งนั่นเองนะคะ ก็คือเราผักเนี่ยที่เราทานอ่ะส่วนใหญ่บางทีเนี่ยเขาไม่ชอบแสงแดดเยอะไม่ชอบแดดจัดๆเราก็เลยใช้ผ้าใบนะคะแล้วก็ใช้มุ้งเนี่ยเข้ามากางให้ป้องกันวัชพืชนะคะป้องกันที่แบบแมลงเข้ามากัดนะคะแล้วส่วนที่ตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้น้ำยาฆ่าแมลงหรือว่าใช้สารเคมีนะเราใช้แต่เอ่อที่เราทำเองนะเป็นน้ำหมักนะคะเป็นปุ๋ยที่เราทำเองหมดทุกอย่างนะคะส่วนหน้านี้จะเป็นบ้านรักธรรมชาติทั้งหมดเก้าหลังด้วยกันนะคะเราจะทำเหมือนโฮมสเตย์นะคะตรงนี้ก็สามารถเข้ามาพักได้นะแต่คืนนึงเก้าร้อยเหมือนกันนะคะคือตรงนี้เนี่ย เราทำให้เป็นแบบแบบรักธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติจริงๆนะคะแล้วทีนี้เราก็คิดว่าจะสร้างอีกแล้วก็จะปรับปรุงตรงนี้ให้อีกนะคะขึ้นให้ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูนะผู้กล้าของเราเก้าเก้าเก้าไร่เก้าแสนของเรานะจริงๆท่านนะท่านไหนสนใจจะอยู่กับเราเนี่ยเราใช้วิธีอยู่ที่เนี่ยห้าเดือนนะแต่ถ้าอยู่กับเราฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆตอนนี้เราเปิดอีกรุ่นหนึ่งแต่อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งเราก็จะมีอาจารย์นะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะดูแลอยู่นะคะส่วนด้านนี้จะเป็นพลังงานนะคะไรฤดูนะเป็นพลังงานน้ำนะคะ ที่เราเห็นนะคะว่าเป็นกั้นสีฟ้าๆตรงนี้นะคะนั่นแหละค่ะเป็นที่เป็นแปลงนะคะหนึ่งไร่นะหนึ่งไร่ก็จะมีผู้กล้าของเราอยู่หนึ่งท่านนะที่นี่เรามีเก้าไร่แล้วก็มีผู้กล้าอยู่ทั้งหมดเก้าคนส่วนที่ทุกท่านเห็นเป็นกระท่อมนะคะนั่นแหละค่ะที่พวกเขานะใช้อยู่กันนะคะที่นี่อยู่เองอยู่แบบพอเพียงมากเลยนะคะ ก็คือสร้างกระท่อมเองอยู่เองนะคะก็อย่างที่บอกนะคะในหนึ่งไร่เนี่ยบางคนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากเรากินอะไรเราก็ปลูกอันนั้น เราใช้อะไรเราก็ทำอย่างนั้นนะคะก็คือขิงข่าตะไคร้นะหรือแม้แต่ปลาที่กินวัชพืชเนี่ยจริงๆแล้วปลาที่กินวัชพืชเนี่ยปลานิลนะคะที่ปลาตะเพียนพวกนี้ที่เราเข้ามาแต่ปลานิลเนี่ยที่เราได้ทานกันอยู่ทุกวันเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเพราะในหลวงเพราะในหลวงเนี่ยท่านเป็นคนนำปลาเนี่ย ปลาชนิดนี้เข้ามาที่เมืองไทยนะเป็นเพาะพันธุ์ตัวแรกแล้วก็ครั้งแรกนะจนที่เราเนี่ยได้มีอ่ามีกินกันถึงทุกวันนี้นะคะ ในน้ำของเราเนี่ยอาจจะเลี้ยงกบเลี้ยงเขียดเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ได้เหมือนกันนะคะในหนึ่งไร่ที่จังหวัดขอนแก่นนะทำนาหนึ่งไร่ได้เงินสองแสนนะคะจริงๆทำนาหนึ่งไร่ได้เงินหนึ่งแสนแต่ขอนแก่นทำได้สองแสนนะซึ่งทำได้จริงๆนะคะ ถ้าเรามีการจัดการพื้นที่เนี่ยของเราได้ถูกนะคะจริงๆแล้วพื้นที่ของเราเนี่ยอ่าหรือแต่ละจังหวัดเนี่ยสภาพภูมิอากาศหรือภูมิประเทศแต่ว่าแต่ละที่เนี่ยจะไม่เหมือนกันแล้วก็ดูตามสภาพแวดล้อมของเราที่เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะไม่จำเป็นที่ในหลวงท่านแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องติดกันยึดติดกับตำรามากเกินไปเราอาจจะเปลี่ยนแปลงดัดแปลงไปเล็กๆน้อยๆเพื่อที่ให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ ได้เรียนรู้เองนะท่านก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งทดลองไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆอันไหนดีเราก็ทำซ้ำไปนะเพื่อเราก็บอกประชาชนบอกเอ่อคนนะคะที่ให้ทำนะเพื่อที่จะได้ผลผลลัพธ์เนี่ยได้ดีนะคะแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยน้อยลงนะคะอย่างนี้นะคะบ้านกระท่อมหลายหลังก็เริ่มจะเสร็จแล้วนะคะตรงนี้ก็จะช่วยๆกันอยู่นะคะ ที่เราเห็นก็จะเป็นซุ้มอย่างนั้นเขาก็จะอยู่กินนอนอยู่ที่นี่เลยนะคะไม่ได้ไปไหนที่นี่เขาไม่อยู่กับเราเนี่ยได้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้วนะคะหนึ่งเดือนนะคะก็เหลือเวลาอีกสี่เดือนนะคะที่เขาจะสร้างตรงนี้นะเพื่อที่คนที่เขาอยู่กับเราตรงนี้เนี่ยสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงเลยนะคะในชีวิตจริงแม้แต่ในนาในไร่ของเขาจริงๆนะคะตรงนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องมีคนรักจริงๆนะคะซึ่งรุ่นแรกรุ่นที่หนึ่งของเราเนี่ยมีนักเรียนนะคะจากนักศึกษาจากธรรมธรรมศาสตร์นะเข้ามาอยู่ที่นี่กับเราห้าเดือนนะยอม drop เรียนนะคะ อยู่กับเราที่นี่เลยนะคะห้าเดือนที่นี่ก็จะเป็นที่นั่งพักพิงของอ่าทั้งผู้กล้าทั้งหมดนะคะซึ่งท่านผู้กล้าเนี่ยเขาก็เป็นวิทยากรให้กับเรานะเป็นในส่วนของการทำอาหารปลาเพราะว่าเรามีการการจัดกิจกรรมครอบครัวนะคะเขาก็เลยเข้ามาช่วยในส่วนของการเลือกการทำอาหารปลาให้นะคะ ที่ทุกท่านเห็นด้านตรงนี้จะเป็นในส่วนของสวนกล้วยนะคะอ่าดงกล้วยที่นี่เรามีทั้งหมดแปดสิบสี่สายพันธุ์นะที่เฉลิมพระเกียรตินะคะจริงๆแล้วถ้าทุกท่านมองไปนะจะเห็นแต่ต้นหญ้าเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ของเราไม่มีเวลาที่จะถอนนะคะไม่มีเวลาที่จะถางหญ้าเองนะคะทั้งหมดแปดสิบสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นเรารวบรวมขึ้นมานะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้วยน้ำว้ากล้วยไทยไข่ดำนะคะรวมถึงแปซิฟิกเพนเทนนะคะตานีขาวแล้วก็แดงฮาวายนะคะตรงนี้เราก็จะมีนะแต่ว่าจริงๆแล้วพื้นที่ดินตรงนี้เนี่ยตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยเป็นดินที่เป็นดินที่มีสนิมนะเป็นดินเป็นน้ำที่คือไม่สามารถปลูกอะไรได้เลยต้องบอกก่อนว่าปลูกอะไรแล้วก็ตายแม้กระทั่งหญ้านะที่ที่เราเข้ามาปลูกเนี่ยก็ตายนะคะทีนี้เนี่ยเราก็เลยลองปรับเปลี่ยนดูซิลองใช้วัตถุดิบหรือว่าใช้สรรพสิ่งต่างๆนะกดเข้ามาช่วยนะตรงนี้พอเข้ามาช่วยปุ๊บเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าดีขึ้นเราก็เลยทดลองปลูกหญ้าพอเรามีความรู้สึกว่าปลูกหญ้าเราไม่ตายเราก็เลยลองปลูกในส่วนของดงกล้วยขึ้นมานะคะ พอเราปลูกไปนะคะกล้วยต้นกล้วยก็ไม่ตายก็ขึ้นก็แสดงว่าดินตรงนี้ที่เราปรับขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ดีได้เหมือนกันนะคะถ้าเรามีการปรับแปลงดัดดัดแปลงไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมนะคะ อ่าที่เห็นน้องควายตรงนี้นะคะจริงๆมันเพิ่งมีน้องควายนะคะชื่อว่าน้องอู่ข้าวกับน้องอู่น้ำนะคะเป็นน้องควายฝาแฝดกันนะคะที่คลอดมานะคะนะคะถ้าท่านท่านไหนสนใจอยากจะเข้ามาอีกนะคะเราเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลาเก้าโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งนะคะนอกจากเวลาที่เรามีงานไม่ว่าจะเป็นงานตลาดนะหรือว่างานที่เป็นแบบนี้นะคะเราจะเปิดให้ถึงหกโมงเย็นนะคะ